วันนี้เราก็อยู่ที่โอเคคอเรานะครับ ก็มาหามาเที่ยวเสหาเซแก้มนะฮะ อุ๊ยเราเจอเซแก้มแล้ว แต่เอ๊ะเซแก้มน่าจะคิดอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเสี่ยวคิดอะไร สวัสดีครับเซแก้ม โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห ไม่ได้เจอนานโหเมื่อกี้มายืนมายืนดูม้าเหรอครับเสี่ย
ครับผม ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาม้าไปทำรถไต่ถังเลยเปล่าเพราะเมื่อวานผมไปดูรถไต่ถังมา
เฮ้ย ไปดูรถไต่ถังงานวัดนะนะ
ใช่ครับผมไปเดินกัน
แล้วแล้วแล้วยังไงครับมันมัน
ผมก็ถูกใจผมก็เลยซื้อรถไต่ถังไปเลย
ซื้อ ซื้อรถไต่ถังมาเลย
ใช่ซื้อซื้อซื้อถังเขาไว้ด้วยตอนนี้
อ๋อ
ก็เลยมาคิดอยู่ว่าจะเอาม้าทำบ้างว่าจะฝึกในวงก่อน
ฝึกในวงก่อน
ใช่ครับผม
ฝึก อ๋อ ที่มันมีช็อตช็อตรับตังค์ใช่ไหมครับเสี่ย
ใช่ครับใช่นั่นแหละอยากทำมากเลย
ก็คือ ก็คือแบบว่าจะหารายได้อีกทางนึงด้วย
ครับผมแต่เป็นม้าไงเป็นม้า
เพื่อเพื่อเพื่อเป็นเพื่อเป็นแบบค่าอาหารม้า
ใช่ เอาไว้ให้ม้ามากินนะเล่นไงพวกเงินอ่ะจริงๆปกติผมก็ใช้เงินแบบ ฟุ่มเฟือยอยู่แล้ว
สุรุ่ยสุร่ายอยู่แล้วใช้คำว่าสุรุ่ยสุร่าย
ครับผมใช่โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าก็อย่างว่าครับ
<laughs>
นี่เมื่อวานก็เพิ่งหมดกับงานวัดไปก็ถูกใจโบสถ์
ถูกใจโบสถ์ก็เลย
ก็เลยซื้อโบสถ์
ซื้อโบสถ์
ซื้อโบสถ์ให้พระใช่
อ๋อคือให้ซื้อโบสถ์ให้พระเป็นส่วนตัวของพระไปเลย
ใช่ก็คือให้พระใช้เลยคนไม่ต้องเข้าแล้วอะไรประมาณเนี้ย่
ใช
ดีนะไม่ถูกใจวัด
เอาไว้นอนเนาะเผื่อเผื่อโอ้
ก็เดี๋ยว ไปลองทำกันดีกว่าพูดแล้วก็จัดการเลยโอเค
ไปลองทำเลยว่าแล้วจัดการเลยปะ
เจนครับผม